พี่เบิ้มแค่2 นิ้วครับ <laughs> ใช่เหรอคุณ คนจริงอ่ะเขามีเยอะเขาไม่พูดเยอะนะครับทุกวันนี้ก็เดินเข้าห้องน้ำก็ลำบากแล้วกว่าจะยกโถส้วมหนักยังไม่พอต้องมานั่งแบกห่ำตัวเองเยี่ยวอีกโอ้โหผมละเซ็งจริงๆฝ้าโถแตกไปหลายอันแล้วเนี่ยเสียตังค์ไปหลายบาทแล้วถ้าเกิดมีคนถามว่าตังค์ไปไหนหมดก็บอกเปลี่ยนโถเยี่ยวหมดครับห่ำฝ้าแตกหมดหลายอัน เฮ้ยเพื่อนหมวกผม หมวกหายขอหมวกคืนเบอร์ซีหมวกหายขอคืน เบอร์ซี เอาหมวก3มา เอามาเดี๋ยวนี้
ไปไหนต่อเนี่ยพาราไดซ์เหรอ
มันคือของผมอันนั้นน่ะ ผมเขียนชื่อไว้ผมเก็บผิดเจอของกูบอกทุกอย่างเจอหมวก3กูก็บอกหมวก3อยู่ตรงนั้นพอเก็บหมวกกูผิดไปก็ไม่คืนกูสุดยอดเพื่อน สุดยอดใจมากเลยอะใจนายสุดยอดเลยโปรโมชั่นนะครับคืนกำไรให้ลูกค้าเมื่อเติมเกมไหนก็ได้กับ Top Up Gamer ครบ 1,500 บาทนะครับผมรับฟรีไปเลยครับถุงมือนิ้วเล่นกันทั้งวันก็ไม่มีลื่นนะครับด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม PUBG จากที่ไหนผมมีร้านเติม UC เกม PUBG มาแนะนำชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาดและเติมไวมากๆวิธีการเติมก็ง่ายๆใช้แค่เลข ID และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อยไม่เกิน5นาทีก็ได้รับ UC แล้วปลอดภัย 100% เพราะเติมจากเว็บ PUBG โดยตรงไม่มีโดนแบนแน่นอนหากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ @topupgamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับเติมดีเติมไวเติมปลอดภัยเติมที่ Top Up Gamer ตอนนี้นะครับทาง Top Up Gamer ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำทุกๆคนด้วยนะครับผมโปร PUBG สุดคุ้มนะครับเติมได้ราคาละ1ครั้งนะครับต่อเลข ID นะครับผม เฮ้ยแม่งแตะมือกูเลยว่ะ ด่านงานนี้เดือด เล่นใจเย็นนะมึงอ่ะรอด้วยไอ้เหี้ยกูไม่มี
ได้
เลือดเมื่อกี้กูวิ่งหายาแม่งทั่วตึกวายเลยไม่เจอสักอัน มาลงทิมเรามั้ง
จะ ไอ้สัตว์เจ็บ
เฮ้ย
มานี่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  เพื่อนคุ้มกันให้ผมด้วย
หมดแล้วตีหนึ่ง เฮ้ย
สัตว์เอ้ย
ที่นี่ใครเนี่ย
ปืนกูเลย ไม่รู้
ไอ้เหี้ยกูตกใจเลย กระโดดลงมาแท็กมือกูเมื่อกี้
เฮ้ยเพื่อนเบอร์สามเบอร์สามขอกระสุนเขียวบ้างกูไม่มีเลย
ตกใจสะดุ้งเลยกูแม่งลงมาแท็กมือกู
โอ้ย มากี่ตีวะเนี่ย
ประมาณ2 ตี
มากูพร้อมแล้วมา
กูยังไม่มีเกาะว่ะกูลืมไป
ได้ AK แล้วพร้อม
แป๊บนึง ยังไม่อยากห้าว
กูไม่มีเมื่อกี้นะ
เนี่ยมันซัดกันอยู่ข้างนอกนะบอล
ไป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  มากูได้ AK แล้วมา ออกพวกกูอะ
เอาตรงไหนดีก่อนดีวะเนี่ย ลูกกระสุน AK ก็เยอะนะเว้ยแบ่งได้ เอาป่ะ
เอ๊ะกูได้อยู่
นี่กูไม่ได้ใช้
มี 90
กูใช้
เอามาโยนมา
สไน เนี่ยโยนแล้วเนี่ย90 นัดอะ นี่ยาเก็บยาไป ด้วยเก็บยาไปด้วย
Thank you
ยังไม่มีใช้
โอเค
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
กูยิงไม่โดน เออเข้าหัว
เอ๊ะได้คูณ6
มันโดนใครยิงไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยข้างหน้ากูมีคน
ตรงไหนวะ
ใช่น่ะตรงริมน้ำอ่ะตรงริมน้ำตรงนู้นอ่ะ
Marked a location.
โอ้เฮียมันไกลเกินเว้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หาข้างในก่อนไหม
เคมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่ตรง สะพาน ข้ามแม่น้ำแคว
บนเขา
เฮ้ย
หืม
น็อก
โอ้โหเฮีย
เอาแม่งดิ
ชาร์จเลยนะ ทางขวาริมน้ำ
เอาไอ้บอล หลบซ้ายหน่อยนะเว้ยอย่าวิ่งขวาเยอะ กูมองไม่เห็น ตอนแรกมันอยู่บนหลังคา
อ้าวไปไหนแล้ววะ
นั่นในบ้านมั้ง
ไม่มีแล้วไปริมน้ำดิริมน้ำตรงเนี้ย
Marked a location. Marked a location.
ตรงหน้ากู ล้มหนึ่ง
ตรงไหน
นี่ตรงนี้
Watch out!
มากูซ้อน อันนี้ซ้ำนะ
เออ
สวยบอล เกาะกลางเหรอ
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
ตรงไหน
Watch out!
ตรงนี้ตรงนี้แต่กูซ้ำแล้ว ไหนวะ
ฝั่งนู้นอะ
อืม มีศพในน้ำแล้ว
น็อก ตรงนี้ข้างหน้าเนี่ย
Watch out!
ต้นไม้อะน็อกหนึ่งตัวแล้ว
เคไป
น็อกสอง
ที่กูยิงแบบเมื่อกี้นี่ไม่ได้ยิง ซ้ำใช่ไหม
สาม เฮ้ยเสียงรถ หมวกสามบอลมาเอาหมวกสามก่อนในกล่องนี้ กูได้ยินเสียงรถ
เออเออเออ อ๋อนั่นไง น็อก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 ไปเร็วเร็วเร็วฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นบทปักกี้ เออพรุ่งนี้เธอรถไฟ
หมดสวยเพื่อน
กู ไปฝึกในห้องซ้อมมันเป็นเนี่ยอะไรวะระดับ3อะโหมดยิงหัวอย่างเดียว
มี red dot ปะ holo ก็ได้ เก็บไว้ก่อนเผื่อใช้ นี่กูใช้เกาะหนึ่งอยู่เลยแล้วกูเพิ่งเห็นนะเพิ่งเห็นตัวเอง เฮ้ยบอลหัวมาทุกคนมา ขวา
เห็นปะ อยู่หน้ากูวะ เอ้ย
บอลมีไฮเอ็มโฟคูณ3เพื่อน
อยู่ไหนเพื่อน
กล่องนี้กล่องนี้
Watch out!
กระเป๋านู้นกล้องนู้น
เฮ้ย
Thank you
ตกใจไอ้สัสยิงพื้น เฮ้ย
มึงยิงใครนะ
Watch out!
กูเห็นมันวิ่งพอดีอะแล้วกูถือ M4 อยู่กูเลยยิงแม่งเลย ไม่แน่ใจว่าหมดยังนะเว้ย กูไม่รู้ด้วยว่าบอทหรือคน เฮ้ย
แต่ใส่หมวกสามนะ เฮ้ย
คน มีคากับหมวกสามมีคากับหมวกสามตรงนี้
Watch out!
กล่องนี้ พี่เบิ้มแค่2 นิ้วครับ <laughs> ใช่เหรอคุณ คนจริงอ่ะเขามีเยอะเขาไม่พูดเยอะนะครับทุกวันนี้ก็เดินเข้าห้องน้ำก็ลำบากแล้วกว่าจะยกโถส้วมหนักยังไม่พอต้องมานั่งแบกห่ำตัวเองเยี่ยวอีกโอ้โหผมละเซ็งจริงๆฝ้าโถแตกไปหลายอันแล้วเนี่ย เสียตังค์ไปหลายบาทแล้ว ถ้าเกิดมีคนถามว่าตังค์ไปไหนหมดก็บอกเปลี่ยนโถเยี่ยวหมดครับ ห่ำฝ้าแตกหมดหลายอันแล้ว14 คิวครับแล้วสวัสดีครับเบส คนอยู่หน้ากูบอล
กูอยู่ข้างหลัง
เกือบแล้วกูเมื่อกี้ กูเดินกูมองแชทอยู่ ได้ยินเสียงเมื่อกี้ไอ้เหี้ยคนนี้แม่งก็วิ่งวิ่งไม่สนโลกเลยสัตว์เห็นกู ใส่หูฟังมาไม่รู้ เฮ้ยเพื่อนหมวกผม หมวกหายขอหมวกคืน เบอร์สี่ หมวกหายขอคืน เบอร์สี่ เอาหมวกสามมา เอามาเดี๋ยวนี้
ไปไหนต่อเนี่ยพาราไดซ์เหรอ
มันคือของผมอันนั้นน่ะ ผมเขียนชื่อไว้ผมเก็บผิด
เหมือนไอ้สองตัวเฮียเนี่ยกูถามคูณหกเงียบไอ้สัตว์ โอ้โหเฮีย
เอา ดูดิ เอาไปทำมือเดี๋ยว
เฮ้ยคน
ได้ยินเสียงแล้วแต่กูไม่มีหมวกสามสู้ไง
คิว
ไอ้บอลมึงใจเย็นก่อนเพื่อน
น็อกหนึ่ง
Marked a location.
โอ้โห เจอของกูบอกทุกอย่างเจอหมวกสามกูก็บอกหมวกสามอยู่ตรงนั้นพอเก็บหมวกกูผิดไปก็ไม่คืนกูสุดยอดเพื่อน สุดยอดใจมากเลยอะใจนายสุดยอดเลย
เฮ้ย หมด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  เอ๊ะต้องมีตัวหนึ่งเสียง นี่ไงเอ็มช่องชี
กูยิงไปตั้ง10 กว่าตัวเก็บของศพกูไม่เคยบ่นสักคำ
ใครวะ
เฮียใครล่ะเบอร์สี่เนี่ย
เพื่อนอะนะ <laughs>
ทำมึนใส่กูด้วยนะ
เหมือนไอ้สองตัวเฮียนะที่ตาแรกเลย ทำเหมือนใส่กูด้วยไอ้สัตว์กูบอกคูณหกกูอยู่ไหน เงียบไอ้สันดาน
ไม่มีหมวกสามแม่งจะ วัดในระยะไกลยากถ้าเกิดเขามีหมวกสามแล้วผมไม่มีอ่ะผมเสียเปรียบ
ตอนนี้ต้องกินไก่แล้วแหละ แล้วเองไปเก็บศพที่กูยิงไปยัง มันมีหมวกสามอยู่อะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ตัวที่สองอะนะ
ไม่รู้ไม่ได้เก็บอะทั้งแม่งอะ น็อกกูก็แค่ไม่ช่วยแค่นั้นเองยากอะไร ปล่อยเซิง กูใจดีมากแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูใจร้ายบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยฝั่งนู้นทิว
Marked a location.
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
Marked a location.
อุ้ย
มาแค่หน่อยมาแค่หน่อยกูไม่เห็นกูไม่เห็น
นู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้น
Marked a location.
เฮ้ยอย่ายิงมาเลยมันหมวกสาม
กูยิงไปแล้วอะ
หมวกสาม
ชุดพรางด้วย
นั่นแหละ มันเสียง AW วะ
ใครโยนไม้ให้กูเนี่ย AW กู
ไอ้เหี้ย
ลุกให้แดงเลยเนี่ย
กูเสียวหลังเข้านี่แหละ เดี๋ยวกูไปเล่นตรงนู้นฮะ ไปอยู่ตรงนี้ให้แล้วกัน เสียวแม่งหลังมา
รอด้วยรอด้วย
หน้ากู
ไหน
หน้ากู
อยู่ข้างหลังละ เจ็บเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วเออ
เฮ้ย
หืมหืมหืม
มันน็อกมันน็อกมันน็อก น็อกตัวหนึ่งดึงกูได้ปะ
ได้ได้ได้มัน เราไปกำลังไป
มาเราเล่นก่อนเล่นก่อนบอลซ้ายมาซ้ายซ้ายมา สวยสวย เฮ้ยที่บอลไม่ได้ว่ะทางนี้มานี้มานี่มานี่มันมีสไน
ไหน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 
ส่องมา
ไอตัวชุดพรางแล้วเมื่อกี้นะที่กูยิงกับมัน
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยโอ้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 ทิวมาทางนี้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 นี่
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยเฮียไม่ได้ทักทางเลย มึง smoke ป่ะมึงเอา smoke ไปปาโอ้โหไอ้เฮีย
โอเค
smoke ไม่มีใครมี smoke เลย
นี่ไงเบอร์สามนี่ไง
เบอร์สามโอ้โหกูตายไม่เชื่อ
เบอร์สามช่วยคนนู้นก่อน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  เออ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยดึงดิเออเฮียเกือบแล้ว
โอ้ยเลือดกูดำปิดเลย โชคดีนะเบอร์สี่
จัดไป มันอยู่ในบ้านทิว วิ่งทางนู้น วิ่งตรงหลังหินตรงนู้นตัวนึง
Marked a location.
ข้างบนเขาอะบอลระวังบนเขานะมึง
เออ ก็กูหายเลยเฮีย
Marked a location.
น็อกสอง
โอ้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 
Marked a location.
เฮียเมื่อกี้กูไม่ควรรอด
มากูยุ่งหลังแล้ว
เดี๋ยวตัวสุดท้ายชุดหมอยบอล ในบ้านข้างล่าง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 
ลุงนาปะ โอเคโอเค
กูขอได้ป่ะกูจะ20 คิวแล้ว19แล้ว ตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย
หึหึ
เอสเคเป๊ะ เฮ้ย
อุ้ย
What เอา what อะไรครับ
คนมันเป็นฟาโรห์คนมันเป็นฟาโรห์ก็อย่างนี้แหละทิว
มึงคิดว่ามึงซื้อชุดแพรแล้วมึงจะได้สิทธิพิเศษเยอะกว่าคนอื่นหรือไงวะ <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยมึงไม่เกรงใจ20 คิวกูเลยเหรอวะ <laughs> โอ้แล้วหัวจะปวดถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บ